สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยจะกับน้อง Kitty ซากุระ Channel วันนี้ขอโทษจริงๆอันนี้คือคลิปชดเชยนะ เพราะว่าวันนี้หนูไม่มีเวลาว่างนะคะ ที่ต้องมาทำคลิปให้แฟนคลับดูเนาะ หนูต้องกราบขออภัยจริงๆเนาะเพราะว่าเด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนกันไม่ได้ดูคลิปของหนูเลยโอ เค วันนี้จะมามีคลิปชดเชยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมีหนังเรื่องพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน EP ที่3นะคะอย่าลืมติดตามเรื่อง หนังเรื่องพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน EP ที่3นะคะ โอเคมาเริ่มความลับกันเลยค่ะ ความลับของการ เปลี่ยนชุดนะคะ การเปลี่ยนชุดนะคะ ปกติตัว NPC ก่อนเข้าโรงเรียนมันจะไม่มีหน้าอกแบบพวกเรานี่ไง หน้าอกบางมากบางเฉียบค่ะ โอเควันนี้ เทมดู กันคนแรกใครนะ เดี๋ยวพอเปลี่ยนชุดก็จะ แบบจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ไง หน้าอกมันจะ ตัวหน้าอกมันจะตัวหนุ่มๆจะมามันจะเริ่มใหญ่เบ้อเลยตัวหน้าอกจะใหญ่ขึ้นจริงไหมโอเคฮาซูกะเลย ตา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  โอ้ยแล้วก่อนนะคะ โอ้โห หน้าอกเริ่มโอ้โหหน้าอกใหญ่ขึ้นเยอะเลยน้องค่ะมาชุดนักเรียนสิ หน้าอกใหญ่จริงค่ะ โอเคเอาใหม่ โอ้ หน้าอกใหญ่อะค่ะ ใหญ่จริง พอใส่ชุดน้ำมันจะเห็นหน้าอกชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ใหญ่นะ หน้าอกใหญ่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลย นี่พอใส่ชุดว่ายน้ำหน้าอกมันจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆเลยอันนี้คือความลับของการเปลี่ยนชุดให้ NPC แล้วก็ตัวเราค่ะ ฝาก FC ใหม่ฝาก support ด้วยการกด subscribe แล้วก็มีหน้าตื่นเต้นด้วยวันเสาร์ก็จะมีหนังเรื่องพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน EP ที่3บ๊ายบาย